แบบนี้นะครับ ที่อุทยานแห่งชาติศรีเทพ เยอะนะครับเพราะกว้างมากเลย คือ สี่จุดเก้า ตารางกิโลเมตร ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ประมาณนี้แหละ ความกว้าง หินศิลาแลงสมัยโบราณ ผมจะเก็บบรรยากาศให้ดูนะครับ เดี๋ยวก่อนถ่ายวิดีโออยู่ ไม่ใช่ ผมกำลังถ่ายวิดีโออยู่ นี่แหละครับ
เอาได้อยู่เอาเอาได้ก็มาเลยด้านหน้าเลย
มาเลยมาตั้งหน้าไม่ได้
สองสามคนได้อยู่แต่เจ็ดคนคงจะไม่ได้
มา
อ่านั่งด้วยกันนั่งด้วยกัน เรียบร้อยนะครับ
เรียบร้อย
จับให้แน่นๆนะครับรถแรง จับให้แน่นๆนะครับรถแรง รอคันหลังครับคันหลัง
ครับครับปิดกี่โมงครับนี่
ส่วนด้านในปิดสี่โมงครึ่งครับส่วนเขาข้างนอกไม่ปิดนะครับเขาข้างนอก
อ๋อ
เขาข้างนอกไปเที่ยวมายังครับ
ยังยัง
เขาข้างนอกขากลับไปค่อยแวะดูนะครับเขาข้างนอก
อยู่ตรงไหนอะ
เขาข้างนอกอยู่ด้านนอกห่างตรงนี้ไปสองกิโลเศษๆครับ
อ๋อรถต้องไปจอดเนาะ
รถต้องไปจอดเองครับรถเข้าไปเองได้เลยครับก็อยู่ที่ เด่นที่เมืองศรีเทพก็อยู่ที่เขาข้างนอกครับเขาข้างนอกเลยเป็นสถูปเจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยนะครับ
อ๋อที่ที่ที่ลงภาพนั่นนะ
ครับครับผมครับครับตรงนั้นเราใหญ่
เนี่ยบอกให้คนขับรถทัวร์จอด
ครับครับผม จุดดึงดูดใจนัก
นี่นะครับคนขับพาเราชมอุทยานศรีเทพ ก็คือบรรยากาศร้านขายอาหารผัก ที่อุทยานแห่งชาติศรีเทพนะครับก็มีอาหารทานอยู่นะ ตามนี้นะครับ มีหลายอย่างบางอย่างผมก็ไม่รู้จัก ขอน้ำแดงแก้วได้ไหมครับ อืม ขายดีไหมครับ มีรถเข้าของเยอะเลยนะครับมีคนมาเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ เยอะนะครับ นี่เป็นรถทัวร์ของเราที่มากันสี่คัน จากแม่สายถึงสุรินทร์ จากสุรินทร์ไปร้อยเอ็ด แล้วก็ จากร้อยเอ็ดก็ มาที่นี่แหละครับ อุทยานแห่งชาติศรีเทพ